จี เอ็น โคเอ็นนิชิฮา เจ ดี เอ็ม Auto ฮิโยยูโคโซ จินริฮา สองพันยี่สิบห้า เนียนโมเดรูโนซินซิงโฮเอ็นดา เอส เอช ไอ เตไอนิซึไอเตเซียง เอส เอช ไอ คุโกชาว จี เอส เอช ไอ มาสุโคเอ็นปาคุทูเซดาเอนโนแวงดาวทูโมยันอีรูโคโนอีไทยปริชาง เอส เอช ไอ ไอการาดูราไอบูมาเดฟูกวงคุฮูโอยูสุรูโฮเอ็นดา เอส เอช ไอ เตไอกาสรานิไซเลียนสริตาซีเดกุยสเตคีมา เอส เอช ไอ ตามาซูไวกวนเด ซี เอ ไอ เอ็น การาเจียนเตไอคีมา เอส เอช ไอ โยยูซินซิงโฮเอ็นดา เอส เอช ไอ เตไอฮาเซียนไดโยริโมสรานิ เอส เอช ไอ ยาปูเดโมดาเอ็นนาเด ซี เอ ไอ เอ็น กาเตเจิ้งเดสุฟูโรเอ็นทูกุริรูฮาโยริ ดับเบิลยู เอ ไอ ดูนินาริเลทีสึดูราไอทูทูโนอิติกันกาเกามิราริเตไอมาสุสไอดูปูโรฟูเอไอรูโมลิวริรูโยยูนาราไอเอ็นกาเคียงเดี่ยวสริเตโอริโคเอ็นปาคุทูกะเดเอรินาการาแชงซีสโวกันจีสเซรู เอส เอช ไอ แชงการิทูนาสเตไอมาสุปริเอนิฮาซิน เอส เอช ไอ ไอเลเตรูราเอ็นปูกาไกยงสรีโยริสุตาไอริสึ เอส เอช ไอ ยูนิเจียนอีมาสุโบเดอไอสไอซูฮาฉวนจางยู สี่พันห้าร้อย มิลลิเมตรฉวนฟู หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรฉวนเก้า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตรทูไซอายาสุสโวเบาชินาการาโม เอส เอช ไอ ในของเจียนฮากวงคุคิวเบาสรีเตไอมาสุ โฮไอรูบิสุโมจางมินิชีจีสรีเตไอรูตามีโฮไซโนรีสึกูรูมูโมควาย เอส เอช ไอ เดสุจีเฉิงริดาเกเดนาคุฟูเอมิริกาทู เอส เอช ไอ เตโม เอส เอช ไอ เฟนนากวงสโวชิสึเตไอมาสุ ไอเอ็นเตริเอโมดาคิคุจินหัว เอส เอช ไอ มา เอส เอช ไอ ตาดาสึ เอส เอช ไอ ยูโบดูฮาชุยปิงจีเดี่ยวเดอ เอส เอช ไอ จี ก้ากวงคู่กันจีรารีมาสุเซเอนตานิฮาเก้าไอเอ็นชิโนตาสุชิสุคุริเอ็นเดอไอสุปูริไอกาดาไซสรี Apple CarPlay ยา Android Auto นิดุยอิงนาบิเก เอส เอช ไอ โย เอ็น ยิน แอล อี ทองหัวสุบีเตโวสุมาทุนิเกาจวอเดอคีมาสุมีตาคุราสุตานิฮาเจ็ดไอเอ็นชิโนเดอจีตารูเดอไอสุปูริไอกาไกยงสรีดูราไอบาฮิโนคิงบาวติกุงโมเจียนยาสุคุนาริมา เอส เอช ไอ ตาสรานิ เอส เอช ไอ ทูสุไกโมแชงซีนินาริเฉิงริซินเดอโมเซียงแชง เอส เอช ไอ เตไอมาสุ อี เอ โค เอ็น ฮาซีดงเวนดูเดี่ยวเจิ้งจีเนงฟูคีเดอเคียนไซนิฮา เอส เอช ไอ ทูไฮต้าโมจวงเบ ยู เอส บี โปทูโมฟูชูยงอิสริเตโอริสุมาโฮโนชงเดียนนิโมคุงริมาเซเอ็นเดอฮาโซซิงซิงเนงนิสึไอเตโมชูริเตไอคีมา เอส เอช ไอ โยยู สองพันยี่สิบห้า เนียนโมเดรูโนโฮเอ็นดา เอส เอช ไอ เตไอนิฮา หนึ่งจุดห้า ริสึตาไอวิเทค อี เอ็น จี เอ็น กาดาไซสริเตไอมาสุซุยเกาชูลี่ฮายูหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาลีทูรูคุฮาหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร ซี วี ที ทู ราเอ็นสุมิสึ เอส เอช ไอ โย เอ็น ทูโนซูมิ ฮี ดับเบิลยู เอ เซนิโยริสุมูซูเดอควาย เอส เอช ไอ นาเจสุโว เอส เอช ไอ เซียน เอส เอช ไอ เตไอมาสุ เอส เอช ไอ จี เดอเดอโนเคอริฮุย เอส เอช ไอ ฮาบาคูนเดอแรนเฟซิงเนงโมเฟชางนิยูริเตไอมาสุ ดับเบิลยู แอล ที ซี โมดูเดอโนแรนเฟฮายู ยี่สิบ เค เอ็ม แอล อี แชงทูสรีจิงจีซิงโมเช่น เอส เอช ไอ เฟนเอริมาเซเอ็น สรานิซูมูสุบีคีฮาฮาไอบุริสึดูโมเดรูโนราไอเอ็นนาสึปูเดสุ อี เอช อี วี เอส เอช ไอ สุเตมูโวดาไซ เอส เอช ไอ ตากูริดูเดฮาโมตาสุติโนโซซิงเดสรานิจิงกะเดสุมูซูนาดูราไอบูกาเกเนงทูนาสึเตไอมาสุ อี วี โมดูฮาไอบุริสึดูโมดู อี เอ็น จี เอ็น โมดูโวซิดงเดกิริติอินาการาซุย เอส เอช ไอ นารันเฟทูปาฟูโอมาเอนสุโวเลียงลี เอส เอช ไอ เตไอมาสุแอนชวนซิงเนงนิโมลิการูสึเตไอมาสุโฮเอ็นดาเซเอ็น เอส เอช ไอ เอ็น กูกาชวนกูริดูนิเบียวซุนโจมเบสริเตโอริชมทูเบแห่นซีเจียนบุริคีเอดาปูเตไอบุคุรุซูโคเอ็นทูโรรูเชเซียนรวยชิซียูอันเอสเอชไอสุเตมูนาดูเซียนจิโนแอนชวนซีเนงกาดูราไอบาโวสโปทูเอสเอชไอเตคุริมาสุมาตาซูเชซียูอันจีเนงโมชงเอสเอชไอเอสเอชไอเตโอริเซียไอริเปนโนซูเชชางเดโมแอนซิงเอสเอชไอเตเคอริฮุยสุโคติกาเดคิมาสุซิเกฮากูริดูนิโยสึเตอินาริมาสุกากาโซริเอ็นโมเดรูกายูหนึ่งร้อยแปดสิบแวนยูอันการาฮาไอบุริสึดูโมเดรูฮายูสองร้อยยี่สิบแวนยูอันการาทูนาสึเตโอริเฟชานิโคสุทูปาฟูโอมาเอ็นสุโนเกาไออีไททูยังอิมาสุซิงไลซิงควายเอสเอชไอซิงจิงจีซิงตูบีเตโวเจียนเนเบอีตาโคโนซิงซิงเอสเอชไอเตไอฮารูโอเซการาฟูเอมิริเซงมาเดอฟูกวงไอเซงนิโอสุสุมิเดคิรุโม